สตูลชวนลองแลน้ำพริกกั้งสินค้าโฮมเมด สูตรฆอแร่งเฉพาะถิ่นมลายู ชี้เป้าแหล่งผลิตน้ำพริกพื้นเมือง ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นรสชาติเฉพาะถิ่น ต้องที่นี่ที่วิสาหกิจชุมชน ลองแลน้ำพริกกั้งสตูลตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านตะโละไสตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล ที่นี่มีกลุ่มสตรีมารวมตัวกันเพื่อทำน้ำพริกหลากหลายชนิด อาทิน้ำพริกกั้ง น้ำพริกปูม้า น้ำพริกไข่ปู น้ำพริกมันปู โดยเฉพาะน้ำพริกกั้งที่ถือเป็นเมนูดั้งเดิมที่ปรุงแบบคั่วแห้งตามแบบฉบับของกลุ่ม มาจากเมนูฆอแร่งรสมือมะหรือรสมือแม่ เป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสตูล ที่ได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งมาลายูอินโดนีเซีย เป็นวิธีการถนอมอาหารเนื้อสัตว์ทะเลที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ในสมัยก่อน ไม่ให้เน่าเสียง่าย ซึ่งสมัยนั้นคุณแม่จะเอากั้งสดๆ แกะเอาเฉพาะส่วนเนื้อมาผสมกับเครื่องแกงสมุนไพรรสจัด ส่วนผสมน้ำพริกกั้งประกอบด้วย พริกแห้ง หอม กระเทียม ตะไคร้ เกลือ น้ำมะขามเปียก กะปิ และน้ำตาลปี๊บ และที่สำคัญที่สุดก็คือกั้งต้มสุกที่ผ่านการแกะเปลือกพร้อมปรุงแล้วนำมาบดให้ละเอียด จากนั้นนำทั้งหมดมาคั่วในน้ำมันโดยใช้ไฟจากเตาถ่าน คั่วไฟอ่อนนานมากๆ จนแห้งดี สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายเดือน ด้านนางสาวฮัสวานี ปากบารา ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ลองแลน้ำพริกกั้งสตูลบอกว่า ทางกลุ่มนำกั้งมาทำน้ำพริก เพราะเป็นสัตว์น้ำขึ้นชื่อของจังหวัดสตูล นอกจากนี้ยังมีน้ำพริกปูม้า ไข่ปูม้า มันปู น้ำพริกเผา ที่พร้อมรับประทาน นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ภูมิใจนำเสนอก็คือจ้อปูฮาลาล ที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อปูกรรเชียงปูจุกๆ บริการส่งทั่วไทย
สำหรับน้ำพริกของเรานะคะ ก็จะมีเป็นน้ำพริกกั้งนะคะ น้ำพริกปูม้า น้ำพริกไข่ปู น้ำพริกมันปูค่ะ ส่วนน้ำพริกกั้งนะคะ ของเราก็จะเป็นเมนูดั้งเดิมอะค่ะ เป็นเมนูที่มาจากเมนูกอแร่งค่ะคำว่ากอแร่งนะคะ มาจากคำว่ากอเร็งในภาษาอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งหมายถึงการผัดนะคะ โดยด้วยความที่ว่าบรรพบุรุษของเราอะค่ะ มาจากฝั่งอินโดนีเซียเป็นส่วนใหญ่นะคะทำให้เมนูอาหารที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยค่ะ มันมีแบบได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งอินโดเป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงตูมิ แล้วก็ขนมต่างๆค่ะ เมนูกอแร่งก็เหมือนกันค่ะ เมนู กอแร่งก็คือเป็นการเอา เนื้อสัตว์มาคลุกกับเครื่องแกงแล้วก็ผัดกับน้ำมันค่ะ โดยน้ำพริกของเราก็เป็นสูตรดั้งเดิม สูตรที่ได้มาจากบรรพบุรุษเลยค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเองนะคะก็เข้ามาดูแลตั้งแต่ในส่วนของการจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์นะคะผลิตภัณฑ์ที่ถูกแปรรูปออกจากที่นี่นะคะให้กับข้างนอกได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะรวมถึงการลงมาเพื่อเยี่ยมเยียนติดตามนะคะการดำเนินงานต่างๆนะคะพร้อมกับให้คำแนะนำต่างๆนะคะทั้งที่เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะแล้วบอกต่อให้กับเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนในอำเภอเนี่ยให้รู้จักเรามากขึ้นค่ะ
ส่วนน้ำพริกกั้ง 100 กรัม ราคา 150 บาท น้ำพริกปูม้า 100 กรัม 150 บาท จ๋อปูฮาลาล 149 บาท สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจลองแลน้ำพริกกั้งสตูลโฮมเมด หรือทาง TikTok ลองแลสตูล โทร 094 593 2849 ส่องใต้นิวส์รายงาน